สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับราศีมหาเฮงอันดับที่สี่ประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับถึงวันที่หนึ่งธันวาคมนี้เท่านั้นไม่ได้มีผลต่ออดีตที่ผ่านมาหรืออนาคตที่นอกเหนือจากวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ไปแล้วและที่สำคัญที่สุดผมทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีตรงไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะฉะนั้นงดดราม่าด้วยประการทั้งปวงนะครับแล้วก็ให้ใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะไปกราบสักการะบูชาแล้วก็ตัวเลขมงคลแหล่งที่มาของตัวเลขให้กับคนราศีมหาเฮงอันดับที่สี่ก็คือราศีมังกรนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันเดี๋ยวฝากไว้นิดนึงนะฮะช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอ กฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนอกสนใจที่จะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาเริ่มต้นกันกับเรื่องของการเงินก่อนนะครับคนราศีมังกรในช่วงปักนี้ถึงวันที่หนึ่งธันวาคมถือว่าดวงการเงินค่อนข้างที่จะไปได้ดีใครที่กำลังมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินหรือมีเกณฑ์ที่จะวิ่งเต้นหาเงินก้อนใหญ่คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนั้นโดยได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนจากเพศตรงกันข้ามถ้าเป็นผู้ชายจะได้ผู้หญิงผิวขาวอายุมากกว่าแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะได้ผู้ชายผิวเนื้อดำแดงรูปร่างกำยำหน้าตาดีอายุน้อยกว่าช่วยเหลือเกื้อหนุนเรื่องของการเงิน ยิ่งถ้าใครที่กำลังอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อที่จะต่อเติมในส่วนของธุรกิจการงานก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีคนที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักนี้เนี่ยนะครับดวงการเงินถือว่ามีดาวโคจรอยู่ในทิศทางที่สมบูรณ์และก็บริบูรณ์มากๆส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคนผมถึงบอกอยู่เสมอว่าทานศีลภาวนาถือเป็นบาทแรกที่คนทุกๆราศีจะสามารถสัมผัสหรือเอื้อมถึงในเรื่องของโชคลาภการเงินได้แต่ถ้าหากแม้นเราเป็นคนใจไม้ไส้ระกำตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กว่ากล่าวคนโน้นคนนี้โดยไม่มีมูลความจริงหรือบางครั้งก็คือตำหนิติเตียนคนอื่นจิตใจเนี่ยเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาเรื่องราวการโชคลาภทางการเงินก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่ถ้าเราเป็นคนมีศีลมีธรรมนะครับเข้าวัดทำบุญจิตใจโอบอ้อมอารีรู้คุณคนกตัญญูรู้คุณคนเป็นคนที่ไม่อิจฉาริษยาใครเป็นคนที่วางเฉยมีพรหมวิหารสี่เป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ตลอดเวลาเราก็สามารถที่จะเอื้อมถึงบุญกุศลเหล่านั้นได้แต่ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่านี่ไม่ใช่การสั่งสอนแต่เป็นการสอดแทรกหรือชี้แนะบอกกล่าวกันคือผมเนี่ยไม่สามารถที่จะไปสั่งสอน ท่านเหล่านั้นได้หรอกนะครับเอาเป็นว่าก็คือมีผู้รู้มากกว่าผมเยอะแยะแต่ว่าผมบอกผมสอดแทรกลงไปตามภูมิปัญญาที่ผมพึงมีพึงรู้นะครับเพราะฉะนั้นหากแม้ใครต้องการอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภทางการเงินหรือการเงินรื่นราบรื่นการงานไม่ติดขัดก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับหลังจากที่เราคุยกันเรื่องแบบนี้แล้วคราวนี้เราก็มาดูกันว่าคนราศีมังกรในช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยโดยเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยบุญกุศลที่ควรทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เรื่องของโชคลาภให้ประสบความสำเร็จเนี่ยควรจะทำอย่างไรก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในช่วงวันนี้ถึงหนึ่งธันวาคมทิศที่เป็นมงคลของคนราศีมังกรก็คือทิศตะวันออกสีที่เป็นสีนำโชคคือสีแดงขาวเขียวแล้วก็สีทองเป็นสีนำโชคเวลาที่เราจะไปขอพรหรือจะไปทำบุญไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ลองสวมชุดสีแบบนี้ดูจะส่งผลดลบันดาลให้อะไรต่างๆเนี่ยมันราบรื่นง่ายขึ้นนะครับบุญเสริมดวงชะตาของคนราศีมังกรในรอบปักนี้ก็คือหนึ่งเน้นการทำบุญบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยนะครับหรือถวายสังฆทานประเภทผ้าไตรจีวรแล้วถ้าสมมุติว่าที่ผ่านมา ชาวราศีมังกรได้ไปทำบุญถวายผ้าไตรจีวรเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับงานบุญกฐินได้เป็นเจ้าภาพร่วมหรือได้ร่วมถวายผ้าไตรจีวรถือว่าดวงของคุณโดดเด่นมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภทางการเงินด้วยนะครับนอกเหนือจากบุญที่ผมเอ่ยมาสองอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับคนราศีมังกรก็ยังสามารถทำบุญบริจาคพวกแจกันก็ได้เชิงเทียนก็ได้ตาลปัตรก็ได้รองเท้าแว่นตาหรือจะทำบุญบูชาค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดวาอารามต่างๆที่ยังขาดแคลนอยู่ชาวราศีมังกรหากแม้มีโอกาสก็ลองหยอดตู้บริจาคทำบุญตรงนี้ดูก็ได้แต่ถ้าใครที่อยากจะร่วมบุญถวายปัจจัยสร้างซุ้มประตูหรือทางเข้าโบสถ์คนราศีมังกรสามารถทำได้เพราะบุญเหล่านี้จะเป็นบุญที่เกื้อหนุนให้คนราศีมังกรโดดเด่นนะครับโดยเฉพาะถ้าสมมติว่ามีวัดไหนที่กำลังจะสร้างทางขึ้นโบสถ์ที่เป็นรูปพญานาคนั่นน่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าดวงชะตาชาวราศีมังกรในรอบปักนี้มีดวงชะตาผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของเทพกึ่งเดรัจฉานก็คือพญานาคีนาคานั่นเองนะครับ อันนี้คือบุญกุศลที่คนราศีมังกรพึงกระทำในช่วงวันนี้ถึงวันที่หนึ่งธันวาคมเพื่อส่งเสริมดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องของโชคลาภทางการเงินเวลาที่เราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็สามารถที่จะลองทำบุญประเภทนี้ก่อนแล้วลองเสี่ยงโชคดูนะครับ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนราศีมังกรควรเข้าไปกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนอกเหนือจากคำชะโนดพ่อปู่อนันตนาคราชหรือจะเป็นถ้ำนาคาพญาอือลือแล้วคนราศีมังกรยังสามารถเข้ากราบขอพรจากสรีระสังขารขององค์พระเกจิอาจารย์ดังๆที่ท่านล่วงลับดับสูญไปแล้วนะครับอย่างหลวงปู่สดจันทสโดที่วัดปากน้ำภาษีเจริญก็ได้หรือจะเป็น หลวงพ่อรวยปราสาทิโกที่วัดตะโกก็ได้นะครับหรือจะเป็นหลวงพ่อ ทบที่วัดช้างเผือกจังหวัดเพชรบูรณ์หรือจะเป็นหลวงพ่ออีที่วัดสัตหีบชลบุรีก็ได้นะครับใครที่ใกล้ตรงไหนอยู่ใกล้ๆกับสรีระสังขารของพระเกจิอาจารย์ก็สามารถแวะเข้าไปกราบสักการะขอพรได้เช่นเดียวกันรวมถึงการที่เราจะเข้าไปกราบสักการะนมัสการรอยพระพุทธบาทตามสถานที่ต่างๆนะครับเขาได้ประกอบขึ้นมาไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นที่รอยพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีหรือจะเป็นวัดเขาวงพระจันทร์ที่จังหวัดลพบุรีก็ได้เช่นเดียวกันตรงไหนที่มีรอยพระพุทธบาท ใครใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นแต่ถ้าเราไม่ใกล้อย่างสมมติอยู่ใกล้ๆกรุงเทพอย่างพระปฐมเจดีย์ก็มีรอยพระพุทธบาทเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยนะครับเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะเป็นแหล่งหรือเป็นสถานที่ที่รวบรวมเรื่องของโชคลาภให้กับคนราศีมังกรเวลาเราไปขอพรขอโชคขอลาภจากสถานที่เหล่านี้มักจะได้รับการอนุเคราะห์เกื้อหนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาที่ท่านจะประทานให้เพราะฉะนั้นคนราศีมังกรหากไม่ได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ถือซะว่าลองไปทำดูได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอย่างน้อยสุดสิ่งที่เราไปเราก็ได้บุญได้กุศลเพราะเราไปแล้วเราก็ย่อมต้องทำบุญบริจาคปัจจัยช่วยเหลือโน่นนี่นั่นมันก็ถือว่าเป็นบุญกุศลให้แล้วเพราะฉะนั้นหากแม้ไม่ได้โชคไม่ได้ลาภเราก็ได้บุญกุศลที่เราไปทำมานั่นเองนะครับเอาเป็นว่า ใครที่เกิดราศีมังกรแล้วเนี่ยหากแม้นอยากจะลองไปทำดูก็ลองทำได้นะครับส่วนว่าจะถูกมากถูกน้อยก็ขึ้นอยู่ที่บุญทำกรรมแต่งของเรานั่นเอง หลังจากที่เราไปทำบุญเสร็จสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยมาเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็มาถึงช่วงเวลาในการที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับว่าวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่และสถานที่ตรงไหนดาวคู่มิตรคืออย่างไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับชาวราศีมังกรอย่างที่ผมเรียนไปว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยคนราศีมังกรมีทิศนำโชคก็คือทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเวลาที่เราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยก็ลองมองดูคนที่อยู่ทางทิศนี้และก็ทิศที่ตรงกันข้ามกับทิศตะวันออกก็คือทิศตะวันตกนั่นเองนะครับดาวคู่มิตรของคนราศีมังกรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับขอให้ เสี่ยงโชคกับผู้หญิงผิวขาวอายุห้าสิบปีขึ้นอยู่ทางทิศตะวันตกจะนำโชคลาภมาให้เห็นไหมครับว่าคนราศีมังกรเนี่ยแม้ทิศนำโชคอยู่ทางทิศตะวันออกแต่ว่าเวลาจะเสี่ยงโชคเนี่ยก็ต้องมองดูผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้ที่มีแผงลอตเตอรี่อยู่ทางทิศตะวันตกหรืออยู่ทางทิศตะวันออกก็ได้สองทิศนี้สามารถเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงเหล่านี้ได้เลยนะครับผู้หญิงขาวอายุห้าสิบปีขึ้นนะครับรูปร่างอวบท้วมหน่อยแต่ว่าไม่อ้วนนะฮะเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรลองเสี่ยงโชคกับผู้หญิงลักษณะแบบนี้จะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้มีเรื่องราวของการเสี่ยงโชคโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับแหล่งที่มาของเลขนำโชคของคนราศีมังกรงวดวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยนะครับนอกเหนือจากสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ยังมีอีกหลายๆแหล่งที่คนราศีมังกรสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้หรือเป็นที่มาของตัวเลขได้แต่ก่อนอื่นมาดูเลขที่ผมจะให้ไปก่อนนะครับเลขสองเลขเจ็ดเลขสี่ หนึ่งแล้วก็ศูนย์นะครับส่วนคนราศีมังกรตรงคนไหนถ้าสมมติว่าไม่ชอบเลขตรงนี้ก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้กับทะเบียนรถยิ่งถ้าใครมีรถสีแดงสีเทาหรือสีบอลอันนี้สามารถที่จะเสี่ยงโชคกับรถเราได้เลยนะครับ สำหรับเวลาในการที่จะเสี่ยงโชคของคนราศีมังกรถ้าเป็นช่วงเช้าให้ซื้อในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีและเวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีส่วนเป็นช่วงบ่ายให้ซื้อในเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับมีอยู่ด้วยกันสองช่วงก็คือเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย วันที่ที่เหมาะสมลงตัวบริบูรณ์มากในการที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยก็คือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบ และวันที่หนึ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับเวลาเราจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ขอให้ดูดาวคู่มิตรก็คือผู้หญิงอวบท้วมผิวขาวอายุห้าสิบปีขึ้นมีแผงลอตเตอรี่อยู่ทางทิศตะวันตกหรืออยู่ทางทิศตะวันออกสองทิศนี้จะเป็นแหล่งที่ที่ทำให้คนราศีมังกรประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แต่สถานที่ซื้อก็สำคัญด้วยเช่นเดียวกันส่วนว่าที่ไหนบ้างเดี๋ยวเรามาว่ากัน วัดวาอารามที่คนราศีมังกรเดินทางไปทำบุญสามารถที่จะหยิบจับเสี่ยงโชคได้เลยนะครับรวมถึงหน้าโชว์รูมรถนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักรถต่างๆที่เราขับรถขับราไปแล้วเดินทางมาแล้วแวะเติมน้ำมันน้ำมันแวะเข้าห้องน้ำลองดูว่ามีผู้หญิงลักษณะแบบนี้อยู่ทิศทั้งสองนี้ไหมแล้วเราก็ลองเสี่ยงโชคกับท่านดูกับเขาดูนะครับริมแม่น้ำริมน้ำริมทะเลหรือจะเป็นวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นหน้าโรงพยาบาลนะครับและตลาดนัดตามที่ต่างๆแต่ควรจะเน้นในส่วนของคนขายแล้วก็วันเวลาสถานที่แล้วก็ทิศทางอันนี้สำคัญมันจะส่งผลให้เวลาที่เราเสี่ยงโชคแล้วเนี่ยชัดทุกอย่างมันเหมือนกับดวงดาวมันมาอยู่ในองศาเดียวกันมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันตรงกันหมดพอมันตรงกันเสร็จปุ๊บเวลาที่เราเสี่ยงโชคมันก็มักจะดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องของโชคลาภได้แต่อันเนี้ยต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้สอนเพราะว่ามีเม้นเข้ามาบอกว่าผมเนี่ยทำนายดวงชะตาหรือว่ามาสอนผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะขอขมาลาโทษเลยว่าผมไม่ได้สอนแต่ผมแค่ชี้แนะบอกทางให้เท่านั้นส่วนท่านจะทำหรือไม่ทำมันเรื่องของท่านผมในฐานะของคนทำนายดวงชะตาหรือพยากรณ์ดวงชะตาผมก็ขอพูดแบบนี้แต่ไม่ใช่การสอนเป็นการบอกเป็นการชี้แนะเป็นการบอกว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรแต่ถ้าไม่ทำมันก็สิทธิ์ของคนแต่ละคนนะครับเป็นแบบนี้เอาละครับนี่คือการทำนายดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดในราศีมังกรประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในเรื่องของการเงินโชคลาภแล้วก็สถานที่บุญเสริมดวงชะตา เป็นแบบนี้และถ้าถามผมว่าคนราศีมังกรจะมีโชคลาภขนาดไหนก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรใครที่ไม่เคยถูกหมื่นก็จะเป็นหมื่นใครที่ไม่เคยถูกเป็นแสนก็จะมีเป็นแสนส่วนใครที่ใจใหญ่ใจถึงก็จะมีโอกาสถูกหวยเป็นล้านๆหรืออาจจะได้จากการเทรดเงินเทรดทองหรือตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์เหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นกับคนราศีมังกรเช่นเดียวกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องบอกว่าโชคลาภมาถึงแล้วอยู่ที่ว่าเราจะตักตวงเก็บเอาโชคเอาลาภนั้นได้มากแค่ไหนขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองตอนนี้ผมมาบอกให้แล้วมาชี้ทางให้แล้วจะทำหรือไม่ทำมันก็สุดแท้แต่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงจะคิดยังไงเอาละครับกับราศีมังกรผมหมอกิจชลีก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่กับราศีถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ